สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NBA Thailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของบาสเกตบอล NBA กันครับ ฝากกด Like กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ
ผู้เล่นวงในหรือ power forward นั้น ตามปกติจะต้องเล่น post play ได้ พอหาห่วงได้ดี และมีมิติทั้งเกมรุกและเกมรับ ซึ่งเหล่านี้นั้นมีครบทุกอย่างในตัวของเควิน โมริส การ์เน็ต หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่า KG เจ้าของฉายา THeBigTicket โดยเควิน การ์เน็ตนั้นเกิดที่เซาท์แคโรไลนา ซึ่งในวัยเด็กนั้น เคจีต้องอยู่กับคุณแม่และพ่อเลี้ยงของเขา โดยในวัยเด็กนั้นเขาได้เริ่มเล่นบาสเกตบอล และชอบกีฬาชนิดนี้เป็นอย่างมาก และเมื่อเข้าโรงเรียนที่โมดินในเซาท์แคโรไลนา เคจีก็ได้เล่นบาสเกตบอลและเรียนไปด้วย แต่ในปีสุดท้ายก่อนการจบนั้น เขาก็อยู่ในเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างนักเรียนผิวขาวและนักเรียนผิวดำ ซึ่งเคจีนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น แต่เขาถูกจับในข้อหารุมกระทืบเพื่อนนักเรียน และนั่นทำให้ครอบครัวของเขาตัดสินใจเอาการ์เน็ตออกจากโรงเรียนแห่งนี้ และย้ายออกไปเรียนที่โรงเรียนฟารากัตคารีอะคาเดมีในเมืองชิคาโกในช่วงปีสุดท้ายของมัธยมปลาย และที่โรงเรียนฟารากัตนี้ เคจีได้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการพาทีมชนะถึง 28 นัด และแพ้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น และทำสถิติ 25.2 แต้ม 17.9 รีบาวด์ 6.7 แอสซิสต์ และ 6.5 บล็อก นั่นทำให้ตัวของเขาถูกเลือกเป็นผู้เล่นมัธยมยอดเยี่ยมของรัฐอิลลินอยส์ ในตอนนั้นมีมหาวิทยาลัยหลายต่อหลายแห่งนั้น เสนอทุนการศึกษาให้กับเควินการ์เน็ต แต่ตัวของการ์เน็ตนั้นชื่นชอบและอยากที่จะเรียนที่มหาวิทยาลัยแมรี่แลนด์มาก แต่เจ้าตัวนั้นก็ตัดสินใจจะเลือกเส้นทางเข้าดราฟต์ใน NBA และไม่เลือกที่จะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเส้นทางนั้นคนรอบตัวต่างเตือนว่ามันไม่ง่าย เพราะในตอนนั้นเควินการ์เน็ตทั้งผอม และบางเกินกว่าจะเล่นใน NBA รวมถึงการที่เด็กมัธยมปลายนั้น จะประสบความสำเร็จใน NBA นั้น มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่การ์เน็ตนั้นมุ่งมั่นในเส้นทางที่เลือกเป็นอย่างมาก ตัวของเขานั้นได้ไปทดสอบฝีมือก่อนการดราฟต์กับทีมต่างๆ และมีการไปฟิตซ้อมร่างกายเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์จนร่างกายของเขานั้นดีขึ้น และพร้อมที่จะเข้าสู่ใน NBA โดยในฤดูกาล 1995-96 นั้น เควินการ์เน็ตได้ถูกดราฟต์โดยมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟในฐานะตัวเลือกอันดับที่ 5 และเป็นผู้เล่นระดับมัธยมคนแรก นับตั้งแต่ปี 1975 ที่มีเด็กจากมัธยมปลายเข้าสู่ใน NBA โดยทิมเบอร์วูฟในตอนนั้น สถิติไม่ดีสักเท่าไหร่ ไม่มีดาราชูโรง ซึ่งนับตั้งแต่ก่อตั้งทีมมา ทีมก็ไม่เคยชนะเกิน 29 เกมเลย โดยในปีที่เควินการ์เน็ตนั้นเข้ามา ชาวเมืองต่างคาดหวังมาก ว่าเด็กมหัศจรรย์ที่สูง6ฟุต11 นิ้วคนนี้ จะมาเปลี่ยนแปลงทีม โดยทิมเบอร์วูฟนั้นได้มีการเอาตัวฟลิปซอนเดอร์เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ช ในปีแรกของ KG นั้นเขาได้จับคู่กับทอมกูริออต้าฟอร์เวิร์ดฝีมือดีของทีม ซึ่งกูริออต้านั้นก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับการ์เน็ตอีกด้วย ในตอนนั้นเขาต้องรับบทบาทตัวจริงสลับกับตัวสำรองเรียนรู้เกมการเล่นใน NBA ในปีแรกนั้นเขาทำเฉลี่ย 10.4 แต้ม 6.3 รีบาวด์แต่ทิมเบอร์วูฟนั้นก็ยังคงไม่เข้าสู่รอบเพลย์ออฟเช่นเคย ซึ่งทิมเบอร์วูฟนั้นชนะเพียงแค่ 30 นัดเท่านั้น โดยในปีถัดมาวูฟได้รับเอาสเตฟอนมาเบอรี่จากจอร์เจียเทคเข้ามา และนั่นทำให้เกิดดูโอดาวรุ่งของวูฟที่น่าจับตามองก็คือ เคจี มาบิรี รวมถึงยังมีทอมคูริออต้าอีกด้วย นั่นทำให้ทิมเบอร์วูฟในปีนี้สามารถเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และการ์เน็ตกับคูริออต้าก็ติดออลสตาร์ในปีนั้นอีกด้วย ในปีนั้นทั้งฝีมือกับชื่อเสียงของการ์เน็ตเริ่มมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สินค้าต่างๆ สปอนเซอร์หลายแห่งวิ่งเข้าหาตัวของเควินการ์เน็ตอย่างมากมาย จนในเดือนสิงหาคม ปี 1997 ทิมเบอร์วูฟนั้นก็ตัดสินใจเสนอสัญญา 6 ปี 126 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นสัญญามูลค่า100 ล้านฉบับแรกของ NBA และสื่อต่างพากันขนานนาม KG ในตอนนั้นว่า เด็กร้อยล้าน แต่อย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าด้วยข้อตกลงนี้จะทำให้ทิมเบอร์วูฟนั้นไม่สามารถไปต่อได้ในระยะยาว และไม่สามารถจะเอาผู้เล่นหน้าใหม่ รวมถึงไม่สามารถจะเสนอสัญญาให้กับคนอื่นๆได้เข้ามาอีก ด้วยสัญญา 126 ล้านของเควินการ์เน็ตนั้น ก็เป็นตัวจุดชนวนทำให้เกิดความตึงเครียดของผู้เล่นใน NBA กับเจ้าของทีม และนำไปสู่การล็อกเอาท์ในฤดูกาลถัดมา นั่นทำให้ปี 1998-1999 ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนั้น มีการประท้วงกัน ล็อกเอาท์และไม่มีการแข่งขัน เนื่องจากมีการเจรจาสัญญาเรื่องรายได้ของผู้เล่น นั่นทำให้ในฤดูกาลนี้มีเพียงแค่ 50 เกมเท่านั้น แต่ในกลางปี 1999 ถึงปี 2000 นั้น คู่หู KG กับมาบิรีก็ต้องปิดฉากไป มาบิรีนั้นถูกเทรดไปที่นิวเจอร์ซีย์เน็ตในช่วงกลางฤดูกาลแลกตัวกับเทเรลแบรนดอนการ์ดออลสตาร์ซึ่งหลังจากที่มาบิรีนั้นถูกเทรดออกไป KG ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตัวของเขานั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะเคยคุยกับมาบิรีว่าจะพาทีมประสบความสำเร็จไปด้วยกัน และตัวเขานั้นก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย ส่วนมาบิรีนั้นก็ได้แต่เพียงบอกว่าอยากไปประสบความสำเร็จในที่ใหม่ๆ และไม่ชอบเมืองมินนิโซตามากๆ เพราะว่าหนาวเกินไป และไม่เหมาะกับตนเอง นั่นทำให้ทั้ง KG และมาบิรีในช่วงนั้นมีปัญหาออกสื่อช่วงหนึ่งเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม ทีมก็ได้ปั้นคู่หูคนใหม่ของการ์เน็ตนั่นก็คือวอลลี่เซอร์บิแอกหนุ่มสุดหล่อจากมหาวิทยาลัยไมอามี่ บวกกับเทเรลแบรนดอน นั่นทำให้วูฟในตอนนั้น มี3ประสานยุคใหม่ที่มีเควินการ์เน็ตเป็นแกนนำ และทั้ง3คนนั้น ก็พาทีมชนะเกิน50นัด ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร แต่สุดท้ายแล้ว ทีมก็พ่ายให้กับพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์ไปในรอบแรกของเพลย์ออฟ ซึ่งในปีถัดมา ปี 2000-2001 นั้น ทิมเบอร์วูฟก็ถึงคราวเคราะห์ทั้งทีม เริ่มจากมาลิกซิลลี่เพื่อนสนิทของการ์เน็ตนั้น ได้เสียชีวิตจากการเมาแล้วขับ หลังจากงานฉลองวันเกิดครบรอบ 24 ปีของการ์เน็ต รวมถึง NBA นั้นมีการสั่งปรับเกนเทเลอร์เจ้าของทีม จากการที่เซ็นสัญญาแบบผิดกฎหมายกับโจสมิธรวมถึงเควินแม็กเฮล ผู้จัดการทั่วไปของทีมก็ถูกลงโทษจากลีกอีกด้วย ซึ่งในฤดูกาลนี้ ทิมเบอร์วูฟก็จ่อป้ายเพลย์ออฟรอบแรกเช่นเคย โดยในฤดูกาลถัดมา ปี 2002-2003 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่สถิติของเควินการ์เน็ตยอดเยี่ยมมากๆ เขาทำเฉลี่ยถึง 23 แต้ม 13.4 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ 1.4 สตีล 1.6 บล็อก และได้รับการโหวตให้เป็นอันดับ 2 ของรางวัล MVP อีกด้วย และสถิติของทีมก็ยอดเยี่ยมมาก โดยชนะถึง 51 นัด แพ้ 31 นัดเท่านั้น แต่สุดท้ายทิมเบอร์วูฟก็ไม่พ้นรอบเพลย์ออฟรอบแรกเช่นเคย ทีมแพ้กับเลเกอร์ไปในรอบแรกของเพลย์ออฟ และเป็นการแพ้รอบแรกของเพลย์ออฟ 7 ปีติดต่อกันอีกด้วย สุดท้ายแล้ว ทีมชุดนี้ก็ไม่สามารถไปรอดได้ ทิมเบอร์วูฟนั้นได้มีการล้างทีมใหม่ แต่ยังคงใช้เควินการ์เน็ตเป็นตัวหลักของทีม โดยทีมนั้นได้มีการเอาลาเทรลสปีเวลกาเจ้าปัญหากับแซมคาเซลแชมป์2สมัยกับฮิวสตันร็อกเก็ตเข้ามาสู่ทีม และยังมีเออร์วินจอห์นสันกับไมเคิลโอโลโวกันดีเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วย นั่นทำให้ทิมเบอร์วูฟนั้นแข็งแกร่งขึ้นมาก รวมถึงในฤดูกาลนี้นั้นเควินการ์เน็ตก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำไปถึง 22.2 แต้มต่อเกม 13.9 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ 2.2 บล็อก และ 1.5 สตีล รวมถึงยังพาทีมชนะ 58 นัด ซึ่งเป็นสถิติของสโมสร นั่นทำให้ในฤดูกาลนี้ เควินการ์เน็ตนั้นได้รับรางวัล MVP ไปครอง และทีมก็ทะลุเข้าไปถึงในรอบชิงชนะเลิศของสายตะวันตก แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องพ่ายให้กับ LA Lakers อย่างไรก็ตาม ทิมเบอร์วูฟนั้นก็มาถึงทางตัน โดยในฤดูกาล 2004-2005 ลาเทรลสปีเวลปฏิเสธสัญญา 21 ล้านดอลลาร์ รวมถึงแซมคาเซลก็มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวน ซึ่งแม้ว่าสถิติส่วนตัวของการ์เน็ตนั้นจะดีเพียงใดก็ตาม แต่ ทีมก็ไปไม่สุด จนทำให้ทีมนั้นไม่เข้าสู่ในรอบเพลย์ออฟ และข่าวลือเรื่องการเทรดการ์เน็ตก็เริ่มมีมากขึ้น โดยในปี 2007 นั้นเกลนเทเลอร์เจ้าของทีมได้ออกมาบอกว่า ตัวของเขานั้นอยากจะรักษาเควินการ์เน็ตให้อยู่กับทีมต่อไปยาวๆ แต่ก็ไม่มีการปฏิเสธข้อเสนอจากทีมอื่นๆ ซึ่งการ์เน็ตนั้นถูกโยงกับหลายทีม ทั้งชิคาโกบูล LA Lakers Golden State Warriors Indiana Pacers Boston Celtics Phoenix Suns และ Dallas Mavericks แล้วก็เป็นเซลติกนั้นที่ได้เทรดเอาเควินการ์เน็ตเข้าสู่ทีม โดยมีการแลกกับอัลเจฟเฟอร์สัน ไรอันโกเมส เซบาสเตียนเทลแฟร์ เจอร์กรีน ทีโอแรดลิฟ และเมื่อการ์เน็ตได้ไปอยู่กับเซลติกแล้ว ก็ได้มีการประกาศขยายสัญญาของเขากับเซลติก 3 ปี 60 ล้านเหรียญสหรัฐ นั่นทำให้เซลติกในตอนนี้ เป็นขุมกำลังที่น่ากลัวที่สุดใน NBA ซึ่งสื่อนั้นมีการตั้งฉายาให้ว่า Big Three เนื่องจากมีทั้งการ์เน็ต อัลเลน เพียส โดยสื่อในบอสตันนั้นเริ่มหวังถึงแชมป์ และ Big Three ชุดนี้ก็ถูกยกย่องว่าเป็นชุดที่ยอดเยี่ยมมาก ต่อจากยุคของแลร์รี่เบิร์ด เควินแมคเฮล และโรเบิร์ตแพริสในยุค 80 เลยทีเดียว และในเซลติกนี้การ์เน็ตต้องมาใช้หมายเลข 5 เนื่องจากหมายเลข 11 ที่เขาสวมใส่นั้นถูก retire กับบิลชาร์แมนเจ้าของทีม และเซลติกที่มีพอลเพียส เรย์อัลเลน เควินการ์เน็ต ก็พาทีมได้แชมป์ โดยที่เอาชนะเลเกอร์ไป 4-2 เกม แต่ในฤดูกาลถัดมา ตัวของเควินการ์เน็ตนั้นก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ทำให้ทีมโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ และในฤดูกาล 2009-2010 นั้น Big Three ของเซลติกก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ต้องพ่ายให้กับเลเกอร์ 4-3 เกม และหลังจากนั้นทีมก็ไม่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกเลย จนในปี 2012 เรย์อัลเลนหนึ่งใน Big Three ของทีมก็ได้ย้ายไปอยู่กับไมอามี่ฮีทร่วมงานกับเลบรอนเจมส์เดเวนเวดและคริสบอสซึ่งเป็นการย้ายทีมที่ไม่ได้มีสัญญาล่วงหน้า แต่เควินการ์เน็ตก็บอกว่าตัวของเขานั้นไม่รู้เรื่องนี้เลย นั่นทำให้ทั้งเควินการ์เน็ตและพอลเพียสต่างโมโหเรย์อัลเลนเป็นอย่างมาก และโกรธเรย์อัลเลนที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพวกเขาเลย แต่อย่างไรก็ตาม เควินการ์เน็ตนั้นก็ตกลงขยายสัญญากับเซลติก 3 ปี 34 ล้านดอลลาร์ หลังจากนั้นในปีถัดมาก็ได้มี big trade เกิดขึ้น ระหว่างบอสตันเซลติกและบรุกลินเน็ตซึ่งเควินการ์เน็ตและพอลเพียสรวมถึงเจสันเทอร์รี่ถูกเทรดไปอยู่ที่บรุกลินเน็ตและที่เน็ตนั้น ตัวของการ์เน็ตก็เลือกสวมเสื้อหมายเลข 2 เพื่อเป็นเกียรติให้แก่มาเล็กซีรีเพื่อนสนิทของเขาที่เสียชีวิตไป และเขาเล่นให้กับบรุกลินเน็ตไปเพียงแค่ 2 ฤดูกาลเท่านั้น และยังทำแต้มต่ำที่สุดในอาชีพการเล่นอีกด้วย ซึ่งทำเฉลี่ยเพียงแค่ 6.5 แต้มต่อเกมเท่านั้น โดยในปี 2015-2016 นั้น เควินการ์เน็ตก็ตัดสินใจกลับเล่นในช่วงท้ายอาชีพให้กับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟ ทีมที่ draft ตัวเข้ามา ซึ่งในตอนนั้นตัวของเควินการ์เน็ตมีอาการบาดเจ็บบริเวณเข่ารบกวนตลอดทั้งปี โดย เคจี นั้นเซ็นสัญญากับทิมเบอร์วูฟออกไป 2 ปี ซึ่งเขาประกาศว่าจะกลับมาเพื่อช่วยทีม และเป็นพี่เลี้ยงให้กับบรรดาดาวรุ่งของทีม หลังจากเล่นให้กับวูฟเพียงแค่ 2 ปี เควินการ์เน็ตนั้นก็ประกาศ retire จากการเล่น NBA มา 21 ฤดูกาล โดยตลอดอาชีพนั้นเขาทำเฉลี่ย 17.8 แต้ม 10 rebound 3.7 แอสซิสต์ และติดออลสตาร์ 14 ครั้ง เป็นตัวจริง 11 ครั้ง รวมถึงยังได้รางวัลต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัล MVP ในปี 2004 รางวัลผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมในปี 2008 รางวัล MVP ใน All Star Game ปี 2003 และยังได้เหรียญทองโอลิมปิกที่ซิดนีย์เมื่อปี 2000 อีกด้วย ซึ่งสไตล์การเล่นของเควินการ์เน็ตนั้นดุดันมาก เขาสามารถเล่นได้ทั้ง post play และยิงวงนอกได้อย่างแม่นยำ รวมถึงยังมีการป้องกันที่เด็ดขาด ซึ่งฉายา Big Ticket ของเขานั้น เควินฮาลาน ผู้ประกาศและสื่อของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเป็นคนตั้งให้ เนื่องจากตัวของการ์เน็ตนั้น เป็นผู้ที่ส่งผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมาก และทำทุกอย่างที่ทีมต้องการได้ แม้ว่าการ์เน็ตนั้นจะเป็นผู้เล่นที่ฝีมือดีมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่พฤติกรรมในสนามของเขานั้น กลับทำให้เพื่อนร่วมทีม และคู่แข่งนั้นไม่ชอบเป็นอย่างมาก ซึ่งหนึ่งในรูปแบบที่การ์เน็ตนั้นชอบใช้ก็คือการ trash talk หรือการพูดจาข่ม โดยหลายวีรกรรมนั้น เควินการ์เน็ตก็ทำมากมายนับไม่ถ้วน อาทิไปพูดใส่คาเมโลแอนโทนีในเกมที่เซลติกเจอกับนิกส์ว่าข้าได้ลิ้มรสภรรยาของเอ็งแล้ว นั่นทำให้เมโลถึงกับตะบะแตก และแทบจะมีเรื่องกันในสนามเลยทีเดียว รวมถึงเมโลยังท้าชกเคจีที่ลานจอดรถเลย หรือไปบอกเกลนเดวิส ซึ่งตอนนั้นเดวิสนั้นเป็นเพื่อนร่วมทีมที่อยู่เซลติก โดยเควินการ์เน็ตไปบอกเดวิสว่าไอ้อ้วน ไอ้หมูตอน ในขณะที่นั่งอยู่บริเวณข้างสนาม นั่นทำให้เดวิสถึงกับร้องไห้น้ำตาซึมข้างสนามเลยทีเดียว หรือวีรกรรมที่ไปด่าบุปการีของโจอาคิมโนอา ซึ่งโนอาได้เคยบอกไว้ว่าเควินการ์เน็ตนั้นคือฮีโร่ที่ตนชื่นชอบมาก แต่หลังจากที่โนอาเจอคำด่านั้น ก็ไม่หันมานับถือเควินการ์เน็ตอีกเลย ซึ่งหลังจากที่การ์เน็ตเลิกเล่น ได้ถูกเจ้าหน้าที่ของทีมทิมเบอร์วูฟออกมาเปิดเผยว่า ตัวของการ์เน็ตนั้นไม่ได้สูง6ฟุต11นิ้วจริงๆ แต่การ์เน็ตนั้นสูงถึง7ฟุต1นิ้ว โดยการ์เน็ตนั้นได้แต่งงานกับแบรนดี้ ปาดิดา และมีลูกสาวด้วยกัน2คน แต่สุดท้ายในปี 2018 ตัวของเขานั้นก็ตัดสินใจหย่ากับแบรนดี้ นอกจากนั้นการ์เน็ตยังทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ บริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์ รวมถึงเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมคลิปเปอร์ และยังถือหุ้นของทีม AS Roma อีกด้วย ตลอดชีวิตของการ์เน็ตนั้น เขาได้รายได้จากการเล่นรวมกว่า 334.3 ล้านเหรียญสหรัฐ และยังมีรายได้จากสปอนเซอร์ และธุรกิจ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ในแคลิฟอร์เนียอีกมากมายหลายแห่ง นั่นทำให้ตลอดชีวิตของการ์เน็ตนั้น มีทรัพย์สินรวมมากกว่า 500 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว ซึ่งการ์เน็ตนั้นถือว่าเป็นนักบาสจากระดับมัธยม ที่ประสบความสำเร็จมากมายในการเล่น NBA และชีวิตส่วนตัว และนี่คือเรื่องราวของ THeBigTicket เควิน การ์เน็ต
NBAThailand Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ